ช่วงสุดท้ายของรายการ Key to Success แล้วนะครับ มาเรียนรู้กันครับว่าวิธีที่จะสร้างความสำเร็จให้กับทีมงานของเราได้เติบโตอย่างรวดเร็วและมั่นคงนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ รับชมได้เลยครับ
ทีนี้อยากจะถามด้วยว่าเราคิดแบบนี้เราทำงานแบบนี้แล้วดูทั้งสองคนเนี่ยดูมีความสุขกับการทำงาน เพราะว่าเราอะสำเร็จคนเดียวมันไม่สนุก แล้วต้องบอกว่าทั้งสองท่านวันนี้ที่สนุกเพราะหันไปมองทีมที่ตามมาก็ประสบความสำเร็จมาด้วยกันกับเราเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย มาถึงวันนี้เนี่ยนะครับอยากจะถามความสุขและความสำเร็จที่ได้รับจากธุรกิจกิฟฟารีนบ้าง พี่ชนะพลฮะ ตั้งแต่ทำมาเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงทำงานประจำอยู่ด้วย แต่สิ่งที่ได้จากกิฟฟารีนเนี่ยอยากให้แชร์ให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ ความสุขและความสำเร็จที่ได้รับครับ
ครับก็อยากจะแชร์ความสุขและความสำเร็จและให้ฟังนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ผมทำธุรกิจนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณแม่นะฮะเพิ่งมาและเพิ่งกลับไปเนี่ยท่านจะมีความสุขมากๆ เพราะเรื่องอะไรครับรายได้ที่เรามีอยู่เดือนละ สองแสนกว่าบาทเนี่ย นะครับ นี่ก็แค่เราทำงานพาร์ทไทม์นะ นะพาร์ทไทม์นะครับ สองแสนกว่าบาทต่อเดือน มันมีความสุขมากนะครับ ผมมีบ้านนะครับที่สร้างไว้เนี่ยสี่หลัง นะครับบ้านสี่หลังรถห้าคัน
อืม
นะฮะและมีที่ดินที่จะซื้อเองนะฮะเพราะพ่อแม่ให้ไม่รับ เพราะว่าท่านไม่ได้รู้หนังสือเลยท่านสร้างไว้ได้ ซึ่งเรารู้หนังสือถ้าไปรับจากท่านรู้สึกอายมากไม่รับครับ
อืม
ให้น้องๆไปผมสร้างอีกสองแปลงที่สระบุรีอีกสองไร่ นะครับ เพราะฉะนั้นผมมีมีตรงนี้ได้มาจากกิฟฟารีนผมมีความสุขนะครับ ท่านจากเอาง่ายๆแค่ คนแปดสิบสองปีนะคุณพ่อคุณแม่นะ ไม่มีฟันใช่ไหมฮะ ผมจะเปลี่ยนให้ท่านปีละครั้งอะคู่ละหมื่นนะฮะ นะคู่ละหมื่นเปลี่ยนเพราะท่านกินหมากเดี๋ยวจะสึกไว
อืม ฮะ
ปีละหมื่นปีละหมื่นจนคลินิกนะที่ผมไปเปลี่ยนให้คุณแม่
<laughs>
ท่านบอกว่าตั้งแต่ตั้งคลินิกมาเนี่ยหลายสิบปีแล้ว ไม่มีคนไหน เปลี่ยน
เปลี่ยนฟันให้แม่
ฟันให้แม่ปีละชุดนะ
<laughs> โอ้น่ารักมากๆเลยฮะ
นะครับทีนี้ ครับ
แต่แต่หมอเสริมนิดนึงนะคะ เป็นความรู้สอบทุกท่านด้วยนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีต้องเรียกว่าโครงสร้างของเหงือกที่หดลงทุกปีนะคะและนี่คือการดูแลที่ถูกต้องคือต้องเปลี่ยนบ่อยๆค่ะ
ใช่
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยท่านจะเจ็บแล้วไม่สบาย
ครับแล้วเราให้ก็มีความสุข นะครับเพราะทำไมมีความสุขกับเพราะเราไม่มีหนี้สินใช่ไหมฮะแล้วเราให้คนรับก็มีความสุข นะถ้าว่าผมไม่ทำในธุรกิจกิฟฟารีนเลยเนี่ยผมจะให้สักสักคู่นี่แล้วไปกู้เขามาเหรอครับ ผมรู้สึกอึดอัดใจมากแล้วกว่าจะได้กว่าจะผ่อนหมดล่ะครับ นานมากนะ นะนานมากเพราะฉะนั้นเมื่อเราเนี่ยถ้าเราไม่ทำตรงนี้เนี่ยเราให้เราทุกข์คนรับก็ทุกข์ เพราะนั้นตอนเราให้เรามีความสุขคนรับก็มีความสุขให้นะ
ครับ ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ที่ผมผมได้จากธุรกิจกิฟฟารีนนะผมว่ารวมๆแล้วน่าจะประมาณสักสี่สิบกว่าล้านแล้วแหละ
ครับ
นะครับ
อืม ครับ
คุณชนะพลมาคุยกับหมอนะคะ เพราะว่ามีหัวใจที่รักความเป็นทหาร ก็คงจะเป็นอดีตการอดีตชาติมาละมั้งนะคะ เพราะว่ามีความสุขและความรักจากการเป็นทหาร แล้วก็งานที่ทำเป็นงานทหารที่ต้องเรียกว่าเป็นงานฝึก เป็นครูฝึกนะคะ ซึ่งเหนื่อยและหนัก แต่ด้วยความรักตรงนี้ หมอก็บอกคุณชนะพลว่าถ้ายังรักก็ทำเถอะนะคะ และถ้าแบ่งเวลาเป็นเนี่ย เราสามารถทำกิฟฟารีนได้ และนี่คืออีกบริบทหนึ่งของผู้นำที่ประสบความสำเร็จ โดยยังทำงานประจำที่ท่านรักอยู่ค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องเรียนทุกท่านด้วยนะครับ ว่าบางครั้งด้วยงานประจำเนี่ย พี่ชนะพลต้องเข้าไปฝึกอยู่ ต้องบอกว่าในป่าในเขา
สิบวันด้วยซ้ำ
ไม่ในป่าในเขา สิบ วัน แต่ก็ไปอยู่ในป่าในเขา สิบ วันเนี่ย การสร้างแนวคิดไว้ดี การสร้างวิธีคิดไว้ดี ยอดไม่ตกเลย
แล้วก็ฟังภูมิคุ้มกันให้ดาวไลน์ไว้ดีนะคะ
ไม่ตกครับ
ครับครับ และทีมงานที่ประสบความสำเร็จตามพี่มาตั้งแต่เราไปสร้างไปแนะนำเนี่ย เป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ในองค์กรพาราไดซ์ของผมทั้งหมดเนี่ยเกือบจะหกสิบพาราไดซ์แล้วครับ
โห
เกือบจะหกสิบพาราไดซ์แล้วครับ
ครับ
นะครับก็การที่ผมสร้างทีมระบบเกิดขึ้นมาเนี่ยผมรู้นะครับถ้าเราไม่สร้างระบบเกิดขึ้นมาเนี่ยผมยังมีงานประจำอยู่ นะครับเราไม่สามารถมาคลุกคลีกับเขาตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปในป่าในเขาเนี่ยไปฝึกอยู่กับทหารเนี่ยยี่สิบกว่าวันนะครับ ไม่ได้คุยกับทีมงานเลยอยู่กับต้นไม้อยู่กับทหารลุกรบมันโอ้โหมันอยู่นั่นแหละ
ครับ
แต่ตราบใดเราไม่มีระบบก็มาส่งต่อเป็นทอดๆไปเนี่ย ผมเชื่อว่าพังครับ นะครับพังแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะฝึกเขา นะถ้าเขามีปัญหาอะไรนะกลางคืนผมจะโทรหาเขา ว่าจำข้อนั้นได้ไหมจำข้อนี้ได้ไหมจะได้ปุ๊บเคลียร์เลย
ครับ
นี่คือสิ่งสิ่งเราจะต้องทำแล้วตัวของเราเองเนี่ยไม่ใช่พอเราไปฝึกแล้วเนี่ยเราลืมในกิฟฟารีนนะครับ ผมไม่ลืมฮะ ผมฝึกกับต้นไม้ครับ
<laughs>
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยฝึกกับเพื่อนๆพี่ๆเขาไม่รับเขาไม่ชอบ
ฮะ
ตอนเราต้องเข้าใจกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเราเราฝึกของเราในในป่าคุยกับต้นไม้
ฮะ
ถึงหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอายผมอย่าอายนะครับอายมันไม่เกิดอะไรหรอกครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าอายเวลาพี่น้องมีทีมงานเรานึกว่าเขาทำไปแล้วมันยังไม่เป็น เขายังคิดไม่ผ่านแล้วจะไปด่าไปว่าเขานะ
ฮะ
นะครับเรียกเขามาเลยตัวต่อตัวแล้วเปรียบเทียบ นะครับเปรียบเทียบเพื่อนเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ก็พูดเมื่อสักครู่การเปรียบเทียบเนี่ยให้เขาเห็นว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เปรียบเทียบให้เขาได้เห็นถ้าบอกเขาตรงๆเขาไม่เห็น
อืม
ต้องเปรียบเทียบให้เขาเห็น
<laughs> นี่อินแล้วอินแล้วนะตอนพูดกับต้นไม้ก็พูดแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
มันครับ
ต้องบอกว่าเพราะว่าเราจะได้เคยชินนะบางทีเราไม่ได้พูดเรื่องราวที่เราถนัดไปเป็นสัก สองสาม วันเนี่ยมันมันเริ่มไม่ค่อย
ครับ
เออแต่ว่าคุณชนะพลอยู่ในป่านะคะคุยกับต้นไม้ได้แต่พวกเราเนี่ยถ้าจะคุยกับต้นไม้ก็ขอให้คิดให้มาก
คุ้นเคย อยู่ในป่า คุย แล้วถ้าพวกเราจะไปฝึกคุยกับต้นไม้ก็จะดูด้วยว่ามีใครเดินผ่านไปผ่านมาหรือเปล่าด้วยนะฮะ อ่าละครับ
เอาเป็นว่าคุยในห้องนอนก็แล้วกัน
คุยในห้องนอนครับถามทางคุณบุญเรศบ้างนะครับว่าตั้งแต่ทำธุรกิจกิฟฟารีนมาจริงๆจังๆแล้วเนี่ยความสุขและความสำเร็จที่ได้รับจากธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้างครับ นี่
ใครคิดจะไปจีนต้องใจถึงก็จะไปถึงเองครับ
อ่าครับ
ครับก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขมาอย่างยิ่งนะครับ มีเวลามีเงินที่สำคัญที่สุดก็ต้องสุขภาพดีไหมครับ สุขภาพต้องดีด้วยนะครับไม่ใช่อ่อนแอไปเช็คสุขภาพมาล่าสุดนี่ตรวจเลือดตรวจอะไรทุกอย่างโอ้โหสุขภาพ สุดยอดนะครับ แข็งมากเลยนะครับโอ้โหร่างกาย
แข็งแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงนะครับพูดให้แบบ
แต่ต้องชมนะคะเพราะว่าต้องเรียกว่ามีวินัยจริงๆในการดูแลสุขภาพ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้คุณบุญเรศจะท้วมกว่านี้เยอะ
ครับ ใช่ครับ
ที่ว่าเนี่ยลดไปได้ ยี่สิบ กิโลด้วยการวิ่งทุกวันนะคะ
ครับ
ดูแลทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารออกกำลังกายควบคุมอาหาร
ใช่ใช่
แล้วก็มีวินัยในตัวเองจริงๆ
ครับ
หมอคิดว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ชนะใจตัวเองได้นะคะ แล้วก็ต้องปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งเลยสำหรับการชนะใจตัวเองค่ะ
ครับ ครับ แล้วผมเชื่อว่าทางทีมงานของคุณบุญเรศที่ประสบความสำเร็จตามเรามาก็คงมีหลายท่านด้วยเช่นกันใช่ไหมฮะ
ครับครับผมครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็แต่ละท่านก็นะครับก็เอาแนวทางของผมไปปฏิบัตินะครับประสบความสำเร็จทุกคน
ครับ
นะครับอย่างตัวอย่างเมื่อวันที่สองที่ผ่านมาเราจัดงานมินิเอ็กซ์โปนะครับสินค้าจัดกันที่ศูนย์ครับโอ้โหยอดตะลึมจริงๆนะครับเราเราเพิ่งทำเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับผมเห็นที่
ครับ ครับ
ศูนย์ไหนคะศูนย์
อื่นเขานะที่ศูนย์ลำปางครับ
ศูนย์ลำปางอ๋ออ๋อ
ลำปาง
ครับ
มาเห็นใน Facebook ละ
ครับผมนะครับวันเดียวนะครับคนแน่นมากเลยนะครับผมก็เชิญ guest ไป motivate แล้วผมเนี่ยพูดแผนการตลาด
ครับ
นะครับพูดแผนการตลาดแล้วแล้วก็บรรยากาศนี่สุดยอดจริงทุกคนบอกว่าไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วผมก็ดีใจกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นความสำเร็จที่เราร่วมมือกันจริงๆกับทีมจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียงวันนี้นะครับผมทำงานที่จังหวัดลำปางแล้วก็ไปพูดแผนที่เชียงใหม่ด้วย
ครับ
แล้วก็มีลำพูนด้วยเชียงรายด้วยนะครับผมก็ตระเวนทำงานอยู่ในแวกภาคเหนือตอนบน
ครับ
ดังนั้นทุกท่านถ้าท่านไหนนะครับมีทีมงานก็ฝากผมได้นะครับที่ทางภาคเหนือตอนบนนะครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านคงจะสังเกตเห็นนะครับว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของนักธุรกิจเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าสามารถเผื่อแผ่ความสำเร็จนี้ร่วมกัน
ส่งต่อได้ค่ะ
และก็ไปยังคนอื่นๆที่เดินเดินทางร่วมธุรกิจกับเรามานะครับส่งต่อความสำเร็จกันเป็นทอดๆไปเนี่ยคนที่อยู่กับเราทุกๆคนก็จะมีความสุขเหมือนกันกับเราด้วยนะครับยังไงผมเชื่อว่าการเสวนาในครั้งนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเนี่ยได้ร่วมกันมอบสูตรลับแห่งความสำเร็จเนี่ยที่เป็นประโยชน์จริงๆให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
และอย่าลืมนัดของเรานะคะ สิบห้า กันยานะคะ Champs of the Champs นะคะทางทางทีมงานและเครือข่ายของทั้งสองท่านนี่ก็จะมาร่วมงานกันมากมายเลยนะคะ
ครับ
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 ทุกครั้งที่มีกิจกรรมของบริษัท ทั้งสองท่านเนี่ยก็ไม่ไม่ลังเลเลยที่จะพาทีมงานหลายร้อยคนมาร่วมกิจกรรมโดยตลอดค่ะ
ครับ
ครับและก็เชื่อว่าครั้งต่อไปเสวนาของเราจะเป็นอะไรหัวข้อน่าสนใจขนาดไหนและแขกรับเชิญจะเป็นใครอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสูตรลับของความสำเร็จในการสร้างเครือข่ายให้เติบโตอย่างรวดเร็วและมั่นคงกับผู้บริหารระดับ Grand Paradise ทั้งสองท่านครับเทคนิคเหล่านี้ครับท่านอย่าลืมที่จะถ่ายทอดให้กับทีมงานของท่านเพื่อความสำเร็จของทีมงานของท่านแล้วตัวของท่านจะประสบความสำเร็จไปด้วยครับการที่ทำธุรกิจนั้นแน่นอนที่สุดว่าเรานั้นเองก็ต้องเป็นต้นแบบที่ดีครับเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จให้กับทีมงานให้เกิดขึ้นเพราะทีมงานนั้นดูท่านอยู่นะครับท่านใดครับที่ไม่ได้รับชมรายการในวันนี้ครับก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook ของเราได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel หรือไปโหลดคลิปย้อนหลังนะครับสามารถโหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม หรืออยากจะเขียนแนะนำรายการนะครับว่าอยากจะให้เราหาหัวข้อไหนมาเพิ่มเติมเพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจอีเมลมาหาผมได้นะครับที่ key to success at giffarine channel dot com ครับเรื่องราวของความสำเร็จครับยังมีอีกมากมายครับที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถประสบความสำเร็จได้เทคนิคต่างๆนั้นท่านสามารถเรียนรู้ได้กับรายการของเรา Key to Success วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ